อิทังโขปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง จาติปิทุกขา จราปิทุกขา
มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ
เปิดเรียนผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ นับโดยวันเรียน ก่อนอื่นก็ต้อง อนุโมทนา ขอบคุณขอบใจทุกๆท่านนะครับที่ ยังช่วยมา ยังมาช่วยกันทำให้กิจกรรมดีๆยังเป็นไป เดินไปเดินมา ตอนเช้าๆก็มีเสียงธรรมะ บ่ายก็เรียน ตอนเย็นก็มีเสียง เจริญกุศลด้วยการสวดมนต์ทำวัด สวดบทต่างๆก็เลย อยากจะมาพูดเรื่อง ทฤษฎีของ ใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย นะครับ ในใจคนเรามันจะมี ของเสียอยู่โดยปกติ ในสังสารวัฏที่เป็นมาพวกเราก็ สั่งสมอกุศลกันมาไม่น้อย จนเคยชิน ไปหลายๆอย่างหลายๆตัวนะครับ คือพูดง่ายๆเรามีเชื้ออกุศลไว้ทุกตัว มา อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัจจัยแก่อกุศลตัวไหน อกุศลตัวนั้นๆก็ดูเหมือนว่าจะพร้อมที่จะเกิดที่จะเจริญขึ้น อันนี้ว่าโดยปกติ พระผู้มีพระภาคเจ้าอุบัติตรัสรู้ขึ้นมาแล้ว ก็มาแสดง วิธีการ ใช้ของดีไปไล่ของเสีย ก็คือแนะนำให้ สั่งสมบุญกุศลนะครับ มีเรื่องหนึ่งที่มาในพระคาถาธรรมบทนะครับ ภิกษุไม่ถนอมบริขาร ชื่อเรื่องนี้นะ ต้นเรื่องเป็นภิกษุรูปหนึ่งไม่ปรากฏชื่อพิเศษนะครับ ท่านมีนิสัยใช้ของสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นเตียงตั่งเก้าอี้ที่เป็นของสงฆ์ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นของใช้กลาง ไม่ถือว่าเป็นของส่วนตัว มีอยู่ประจำที่ต่างๆ ทีนี้เวลาท่านเอาของเหล่านั้นมาตั้งใช้ข้างนอก เสร็จแล้วท่านก็วางไว้ตรงนั้นแหละ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นไม่สนใจ จนเพื่อนๆเห็นเข้า ก็เลยพยายามไปเตือน ท่านก็บอกว่า จะมาเตือนอะไรกันครับ เรื่องแค่นี้เอง ของมันเล็กน้อยแค่นี้เอง จิตมันก็ไม่มีนะ ไอ้ของที่ผมวางไว้เนี่ย ไม่เห็นมันตะโกนเรียกเลยว่าร้อนร้อนร้อน มาเก็บหน่อย มาเก็บหน่อย อย่างนี้ งามก็ไม่งาม จิตใจก็ไม่มี ท่านก็เลยไม่เอื้อเฟื้อทำอยู่เช่นเดิม จนเป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายไป กราบทูลให้พระพุทธเจ้าทราบ พระองค์ก็ประชุมสงฆ์รับสั่งเรียกเธอเข้าเฝ้า สอบถามเธอก็รับ ตามอาการที่เธอทำนั่นแหละ ทีนี้พระองค์ก็โอวาทนะครับ อันภิกษุทั้งหลายทำเช่นนั้นย่อมไม่ควร ขึ้นชื่อว่าบาปกรรม ใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่านิดหน่อย อกุศล ของเสียทั้งหลาย ธรรมที่มีโทษทั้งหลาย พระองค์บอกว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นว่ามันนิดหน่อยเล็กน้อย เหมือนอย่างว่าภาชนะที่เขาเปิดปากตั้งไว้กลางแจ้ง เมื่อฝนตกอยู่ ไม่เต็มได้ด้วยน้ำแม้เพียง หยาดเดียวหยดเดียว ก็จริง ถึงเช่นนั้น ถ้าฝนมันตกอยู่บ่อยๆ ของมันก็ยังวางเปิดปากรองรับอยู่เช่นนั้น ในที่สุดวันหนึ่งมันก็จะเต็มขึ้นมาได้ ฉันใด บุคคลผู้ทำบาปกรรม ทำอกุศล อยู่เนืองๆ ย่อมทำกองบาปให้ใหญ่โตขึ้นโดยลำดับได้อย่างแน่นอน ยิ่งถ้าเราเพิกเฉยเห็นว่ามันเล็กน้อย ทำไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะเต็มขึ้นมาเหมือนที่กล่าวว่า อุปมาด้วยเรือถ้าเราปล่อยให้รูรั่ว มันยังรั่วอยู่น้ำก็ซึมเข้ามา เราไม่คิดจะไปอุดไปแก้ไข พอเข้ามาเรื่อยๆน้ำมันเยอะเข้า เรือมันก็ไม่อาจจะลอยลำอยู่ได้ ชีวิตของ บุคคลใดบุคคลหนึ่งก็เช่นกัน นะครับพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยบาปอกุศลมันเป็นนามธรรมก็จริงแต่มันหนัก หนึ่งมันหนักด้วยหนักในใจ ทำให้รู้สึกอึดอัด นะถ้ามีบาปอกุศลเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้า เมื่อ หลังจากตายไปแล้ว มันก็จะกดลงในภพภูมิเบื้องต่ำซึ่งมีทุกข์มากด้วย นะพระพระองค์ก็เลยบอกว่า พอเราเห็นว่ามันนิดหน่อยทำอยู่เรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นกองบาปใหญ่โต อันนี้เป็นหลักการที่เป็นไปได้แน่นอน นะแล้วพระองค์ก็เลยตรัสพระคาถา มาว่ามันเยทะปาปัสสะ นะมัตตังเป็นฉบับภาษาไทย นะมันทังเป็นฉบับภาษาพม่า แต่จะมัตตังหรือจะมันทัง ความหมายเท่ากับอปมัตตกังเท่ากันนะครับคือ มีประมาณเล็กน้อย นะมัตนะมันทังอาคมิสติอุทพินทุนิปาเตนะอุทกุมโพปิปูรติอาปูรติพาโลปาปัสสะ โถกังโถกังปิอาจินัง บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบาปว่า บาปมีประมาณน้อยจักไม่มาถึง มันมองไม่เห็นเราหรอกบาปนิดหน่อยเองอกุศลเล็กๆน้อยๆเอง หม้อน้ำยังเต็มได้ด้วยน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดชั้นใด ผู้เป็นพาลเมื่อสั่งสมบาปแม้ทีละเล็กๆน้อยๆย่อมเต็มได้ด้วยบาปชั้นนั้น เวลาเต็มบาปเนี่ย ทุกข์เยอะนะ หันไปทางไหนมันขวางหูขวางตาไปหมดทุกข์มันจะเยอะอกุศลมันเกิดมากนั่นเอง นะครับในคาถาเรื่องตรงกันข้ามนะ พระองค์ก็สอนเรื่อง อย่าดูหมิ่นบุญทีนี้ ถ้าเป็นบุญกุศลเนี่ยอย่างที่พวกเราทำเนี่ยนะครับ เรียนตั้งใจ เข้าใจได้บ้างยังไม่ค่อยเข้าใจบ้างแต่เราก็มีใจนะมีเป้าหมาย อย่าไปถือสาคำโอวาทบางอย่างนะครับเพราะว่าโอวาทเขาพูดไปตามหลัก นะ แต่โดยข้อเท็จจริงแต่ละคนมันก็จะต้องมี ระดับความสามารถมีที่มาที่แตกต่าง ขอเพียงเรามีเป้าหมาย ขอเพียงเราไม่ประมาท ขอเพียงเราทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรตำหนิด้วยกันทั้งสิ้น บางคนก็อาจจะทำได้เร็ว สำเร็จเร็ว บางคนก็อาจจะสำเร็จช้า แต่ถ้ามีเป้าหมายอยู่ พยายามอยู่ ไม่มีใครตำหนิเราได้ นะครับ ไม่เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ ก็เติมทีนี้ กิจกรรมโน้น กิจกรรมนี้ กิจกรรมนั้น เราก็เติมเข้าไปทีละหยด ทีละหยด ทีละหยด อาศัยทฤษฎีแบบนี้แหละนะครับ หลักการนี้ สุดท้าย ก็เหมือนน้ำนั่นแหละนะครับ ถ้าน้ำดีมันไหลเข้าไป เราเปิดทางให้มันไหลเข้าไป มันก็จะไปไล่น้ำเสียออกได้ นะครับ ชีวิตคนเราก็เช่นนั้นแหละ บางคนเขาเป็นฆราวาส เขาก็เห็นประโยชน์นะ เห็นประโยชน์ที่จะพยายาม เติมน้ำดีเข้าไปเรื่อยๆ โดยช่องกิจกรรมต่างๆ เท่าที่เวลามี บางคนถามปัญหาไว้แล้ว ตอบให้ในชั่วโมงเรียน ไม่มีเวลาฟังได้เพราะธุระ แต่เขาก็จะต้องมาเก็บมาไล่มาฟัง ในช่วงเวลาที่เขามีนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา มีใจแบบนี้สั่งสมแบบนี้ ก็ให้รู้สึกยินดีกับตนเองว่า เรามาถูกแล้วแหละ นะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆด้วยความเอาใจใส่ไม่ประมาทนะครับ ได้น้อย ก็ให้ได้เรื่อยๆคนที่มีกำลัง มีสิ่งไปตักเอาได้เยอะๆทีละมากๆก็เป็น โอกาสพิเศษของท่านผู้นั้นไป แต่ทุกคนก็มีโอกาสพิเศษได้ทุกคนนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสทุกๆวันว่าอปมาเทนะสัมปาเทถะ เธอทั้งหลายจงยัง กุศลธรรมยังประโยชน์ตนยังประโยชน์ท่านยังไตรสิกขา ยังกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเทิน
สาธุ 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 ภันเต